เอาละครับท่านผู้ชมครับก็กลับมาอีกครั้งนะครับกับเกมเอ่อจำชื่อไม่ได้ครับเกมเอ่อซี่โครงหมูหรือเปล่านะครับ ก็ตอนนี้เราก็เข้ามาในนี้นะครับเป็น น่าจะเป็น chapter ที่สามนะครับก็ไม่แน่ใจนะครับเราคาดไอ้เจ้าที่ ที่มันทุบคอเราอะครับแล้วก็ แล้วก็เราก็ได้โผล่มาที่นั่นครับทั้งที่ผมยังสังเกตไม่หมดเลยนะครับโมมี first person ด้วย ของดี ลูกซอง ไม่เอาเอามุมนี้ดีกว่า เราไปไหนได้ครับเนี่ย เราไปไหนได้บ้างเฮ้ยอะไรอะ stealth เหรอ ผมว่าเราต้อง stealth หรือเปล่าปืนเก็บเสียงเราไม่มี ชิบหายแล้ว วู้ ไฟมันส่องตรงไหนวะ ทำไมไฟมันจ้าอย่างนั้นอ่ะ ไฟรถถังเหรอ อ๋อไฟรถไฟรถนี่เองโหรถจ้าเหลือเกิน นัดเดียวอยู่กับที่เลย เออ เฮ้ยใครวะ วู้ เจ็บไป เจ็บไป เจ็บ เอาไหมล่ะเอามีดนี่แหละจิ้มมึงนี่แหละกูจิ้มมึงนี่แหละ ไอ้เหี้ยม เลือดยังเหลือด้วยเอ๊ะมีโน้ตมา ที่นี่มัน ปลอดภัย เอ่อ เวอร์เชียลอะไรวะ หรือเปล่าปลอดภัยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ คือมันต้องเยอะขนาดนี้เลยเหรอ ไปไม่ได้นะครับขึ้นบันไดได้แต่ไปไม่ได้ มีใครมาเพ้นสีด้วยวะ เพนซิล ยิงไม่ค่อยจะโดนซะด้วย มึงก็เมเลอ้าว ปาดก่อนเลย <laughs> ปาดก่อนกูได้เปรียบ ใช่ไหม ที่นี่มันที่ไหนเนี่ย เออไม่นี่แหละมึง กูตาย โอ้โหเลือดเหลือห้า แม่งเออกูว่าฟันอยู่นั่นแหละ save เกมแล้ว <laughs> โอเค กระสุนเพียบพร้อมเก็บหมดทุกตู้ งานนี้ เก็บหมดอะ มีอะไรบ้างมีอะไรบ้างเก็บหมด นะครับเราไม่สนว่าจะมี มีอะไรที่นั่นทที่นั่นอะไรวะ นี่ปืนอะไรนะ เอ๊ะเก็บอะไรอ่ะ อ๋อปืนนี้เอง ปืนกลอน แต่ถ้านอนก็เป็นปืนโกนนะครับโกนโกน นอนกลน โกนอะไรวะเนี่ย นี่ทำเป็นแอคทำเป็นแอค อย่ามาแอคใส่พี่ เออ อย่ามาใส่พี่โคตรช่ำชองเลยพี่อะไรวะเนี่ย ไอโรบอท มันคืออะไรไอโรบอท เอ้า แล้วปิด กูเก็บอะไรมา เออเหมือน toxic เหมือนเป็นยาพิษ เหมือนพิษพิษเหรอจะไปทำอะไรอ่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่เราเก็บเหมือนพิษมาเลยอ่ะ วู้เจ้าพวกนี้ วิ่งไม่บรรยาบรรยังพวกมึงอ่ะ เราน่าจะมามาวางยาพิษมั้งครับ ที่นี่มันเถื่อน ฉีดยา ไปกันต่อ มีใครมาเพ้นลายด้วยวะ ซ่อนก่อน ไม่จำเป็นต้องซ่อนเลยนี่หว่า <laughs> เข้าหัวทุกเม็ด ครับซีด เดี๋ยวอย่าบอกว่ามึงรถถังเอาเข้ามา เฮีย เอางี้เลยเหรอ เป็นทหารอ่ะ เป็นคนละฝั่ง ชิบหายแล้วกู อะไรเม็ดคิดเต็ม เราต้องไปขโมย ต้องขโมยรถถังหรือเปล่าครับ จะต้องไปขโมยรถถังหรือเปล่า ใช่หรือไม่ ทำอะไรวะ มันคือกับดัก ยังไม่หมดอีกเหรอ เปิดประตูแล้วประตูเปิดแล้ว โอเค เฮ้ยใคร โอ้โหกว่าจะตาย กระสุนจะหมดแล้ว ใช้เจ้านี่ก็แล้วกัน ว่าแต่มันคือปืนอะไรนะ มันคือปืนอะไรครับผม เฮ้ย โอ้โหกว่าจะตายพวกมึงเนี่ย เดี๋ยวนะนี่อะไรอ่ะ โหมึงเอาคนห่อศพมาตรงนี้ พวกมึงคิดได้ไงเนี่ย คิดก็ได้เนาะ ใครโอ๊ย อืม อะไรมึง อะไรมึง ลูกซองกูเยอะมากบอกเลย เอ้าแล้วไม่ตายท่านี้ <laughs> เดี๋ยวอ่านโน้ตก่อน เอาไม่มีอะไรนี่ ทางนี้บล็อก ทางนี้โรนบล็อกอยู่ เปิดมาเปิดมา เออ ปิวไปดิ พี่ชอบชอบปิวปิวเนี่ย ว่าแต่ทหารมันลงมาทำไมครับมา ฝ่ายเดียวกันหรือเปล่าโอ้โห กูจะรู้ว่า มีอีกเปล่า ไม่น่ามีแล้ว นะครับ เก็บกระสุนมา กระสุนปืนไร นั่นชุด <laughs> มึงจะไป มึงจะไปไหน ก็จะ ก็จะ มึงจะลอยไปไหน ไอ้เหี้ย โอ้ยตัวใหญ่แล้วมึงเบาจังวะ แม่งเอ้ย โดสตรัก ชิบหายเซฟเกม เอา ยิงเรายิงทหารซะงั้นครับ ไม่เป็นไรปืนแล้วเนี่ย โอ้โหปืนดีซะด้วย ว้าว รู้สึกตื่นเต้นน่ะ ซ่อนก่อน โอ้ย ก็ปีเราจะ เรา เราซ่อน ไม่เห็นหรอก ชแวบ โอ้โหมึงยิงขาตู้ ไอ้เหี้ย <laughs> นี่ก็เอาเนาะเออ ยิงขาตู้เลยเว้ย โอ้ยโอ้ย โอ้โห โอ้โห เชี่ยอะไรอ่ะ ยิงกูรูดรูดหูรูดเลย ยิงกูหูรูดเลย โอ้มีมีป้อมว่ะ กูโดนยิงมาตั้งหลายนัดทำไมกูไม่เป็นอะไรเลยวะมาเป็น กับป้อมนี่นะ เออ สลบปากไปมึงอะเอาเอาเดินทะลุโต๊ะเดี๋ยวเราเป็นวิญญาณเหรอ ทุกข์ทรมานไหม หลอกหลอนใครหรือเปล่า มีตู้ซ่อนเอาเมดคิดก่อน ซ่อนแป๊บอืม ใครเดินวะ ฉันฉันเดาได้ว่า ฉันเนี่ยเป็นหนึ่งใน อะไรอ่ะ เป็นหนึ่งในพวกมันงั้นเหรอ เออ ไม่พูดไม่จาไม่คุยเลยอ่ะ โอ้ยขอโทษในคำหยาบนะครับ เก็บกระสุนก่อน มันมาเรื่อยๆเลยว่ะ สับขโยก เอ่อ มัน ประตูมันปิดต้องการพลังงาน ที่จะเปิด ที่จะเปิดโอเค มันย่อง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  มามามาทีละคน <laughs> สวย ถูกทำลายแล้ว กระสุนพวกมึงนี่ยิงได้นิดเดียวเองเหรอ เก็บอะไรอ่ะ โอเคกระสุน สามสิบนัด ตรงนี้มีประตู power อยู่นี่ แล้ว power ไปไหนอ่ะ อ๋อเปิด เปิดแล้วไปประตูต่อ เฮ้ย เข้ามาใกล้ๆดิ รูทหมดเลยอ่ะ โอ้โหไม่ไหวแล้ว มันมาจากทางไหนทางนู้นทางนี้ ทางนั้นแต่เราต้องเปิดประตูตรงนี้ โอเคเปิดก่อน เอ้า ไม่ได้อีกเหรอ ก็พลังงานก็มีแล้วไม่ใช่นี่ ไม่ใช่เหรือนี้ เราเปิดพลังงานแล้วไม่ใช่เหรอครับ เราก็เปิดพลังงานแล้วนี่ เออ เปิดพลังงานแล้วครับ ยังขาดอะไรอีกอ่ะ ห้องอะไรเนี่ย ห้องเชื่อม มันไม่ได้แค่ มันมีอีกอันทีนะ หนึ่ง เราต้องไปเปิดประตูไหนครับท่านผู้ชม มึงมาทุกที่เลยอ่ะ กูก็เปิดไปใช่ไม่ใช่เหรอ เฮ้ย ฮัลโหล เปิดแล้วไหมใช่เหรอ พลังงาน ยังมีตรงไหนอีกอ่ะ มันยังมีอีกเหรอวะ เฮ้ย กระสุนมันน้อยมาก ก็เปิดแล้วนี่ สองอันเหรอ ตรงไหนอีกอะ โอ้โห มันมาเยอะมาก แล้วผมก็ไม่รู้ว่าควรจะไปตรงไหนดี ห้องนี้เหรอ เชื่อมกันเปล่า อ้าว นี่ไง โอเค เกือบหาไม่เจอแล้ว เรายังมีมีดอยู่อ่ะ เปิด โอเค let's go save เกมเอาล่ะท่านผู้ชม save เกมแล้วนะครับ ทีนี้ก็ผมขออนุญาตปิดคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ